สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นคลิปเก็บ Crystalfly นะคุณส่วน Crystalfly นั้นสิ่งที่เก็บออกมาได้ก็จะกลายเป็น Crystal Core นะคะ แล้วก็เจ้า Crystal Core นี้อ่ามันสามารถใช้ได้ใน ในหลายสิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวตรงนี้เราจะพาไปที่ ก็เราก็มาที่โต๊ะประกอบชิ้นงานกันนะคะ อย่างแรกเจ้า Crystal Core เนี่ยนะคุณก็สามารถนำมาอัดเป็นเรซินอัดเม็ดได้ ซึ่งเรซินอัดเม็ดเนี่ยก็คือเอาก็ต้องใช้เรซินมา สี่สิบ เนาะคุณ แล้วก็จะใช้ได้หนึ่งอันเนาะคุณ ก็อันนี้จะทำให้การฟาร์มของเรามันประหยัดเวลามากขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับการที่แบบว่าเราไป เราใช้ใช้เอ่อทีเดียวได้ สี่สิบ เหมือนฟาร์มสองครั้งอ่ะคุณ แต่ได้เราวิ่งฟาร์มแค่ครั้งเดียวอะเนาะ แล้วทีนี้ในส่วนอื่นที่สำหรับเจ้า Crystal Core ที่เอามาใช้เพิ่มเติม ก็จะมีมีเอ่อมีอันนี้นะคุณ เป็นน้ำยาต้านเพิ่มความต้านทานธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ต้านทานธาตุลม กับต้านทานธาตุไม้ ส่วนอันอื่นไม่ได้ใช้นะคุณ อันอื่นเป็นอันอื่นเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเฉพาะตรง Crystal Core อันนี้นะคะ ในส่วนอื่นๆ Crystal Core ทำอะไรได้บ้างก็ เอ คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะคุณ มาเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องตัวละครที่จะมาใช้ในการเก็บ Crystal Core นะคะ ก็จะมีนี่เลยคือน้องซายุนะคุณ ก็จะเป็นซายุเขาจะมีความสามารถพรสวรรค์ของเขา ซึ่งเป็นอันเดียวกับน้องเหยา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 คือคนนี้นะคะ น้องสองคนนี้คือความสามารถเดี๋ยวอ่าก็คือตรงส่วนนี้นะคะ คือเมื่ออยู่ในทีมของเราแล้วจะเข้าใกล้สิ่งมีชีวิตบางจำพวกอย่างเช่น Crystalfly ก็ทำให้พวกมันไม่ตกใจเนาะ ทีนี้พอมันไม่ตกใจแล้วก็เลยก็เลยสามารถจับได้ง่ายขึ้น แต่ว่า Crystalfly จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่พอจับไปตัวหนึ่งแล้วตัวอื่นที่เหลือเขาแตกตื่นหมดเลยนะคะ ซึ่งเราก็ อันนี้ก็เหมือนกันของน้องซายุนะคะ ก็เราก็พยายามต้องรีบจับนิดนึงเนาะ ส่วน ตัวอีกตัวหนึ่งที่เรา recommend นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นคิราร่า หรือว่าถ้าใครมีเป็นคุณเอลอยเนาะ เอลอยคือคนไหน เอลอยคือคนนี้คุณเขาแจกฟรี แต่ว่าถ้าคนที่มาเล่นทีหลังอาจจะมาเล่นช้าก็ไม่ได้รับเนาะคุณ ก็จะมีความสามารถเหมือนกันคือไม่เหมือนหมายถึงเหมือนเขาจะมีความสามารถเหมือนกับคิราร่านะคะ คือ ว่าถ้าเข้าใกล้สิ่งมีชีวิตที่จะให้พวกน่องไก่เนื้อหรือว่าอ่าเนื้อเนื้อที่เป็นเนื้อแช่แข็งนะคุณ ก็จะทำให้พวกมันแบบว่าไม่ไม่วิ่งมาชนเราหรือไม่วิ่งหนีนะคะ แต่สุดท้ายคือถ้าเราเข้าใกล้เขาเกินไปเขาก็วิ่งหนีอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ติดเขาไว้สักคนหนึ่งนะคะ ในทีมเนาะคุณ แล้วส่วนตัวละครอื่นนะคุณก็อย่างเช่นเออันนี้ของเราเอาคุณเคยะมาใส่ เดี๋ยวเราเอาคนอื่นมาออกมาอีกคนหนึ่งก็ได้นะคุณเพื่อเพิ่มในการวิ่ง แต่อันนี้ไม่จำเป็นแล้วเราไม่ไม่มี ถ้าอย่างคุณเคยะเดี๋ยวเอของคุณเคยะนะคะ ก็จะเป็นลดอัตราการเสียพลังกายจากการวิ่งให้ตัวละครของตนเองที่อยู่ในทีมลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้มันซ้อนทับกันไม่ได้เนาะ เช่นเดียวกับของน้องเหยาเหยาและซาระ เอ่อ ไม่ใช่ซาระ เช่นเดียวกับของน้องน้องน้องเหยาเหยาแล้วก็ซายุเนาะ ก็มันซ้อนทับกันไม่ได้ แต่ใส่มาสองคนก็ไม่ได้ คือมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปที่ในส่วนของเส้นทางกันเลยนะคุณ เส้นทาง <laughs> มัวแต่วิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่นแหละ เส้นทางเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นเส้นแรกนะคุณ อุ้ยแร่ยังไม่ได้เก็บ เส้นทางแรกนะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนโซนของ Mondstadt นะคะ Mondstadt ก็จะมีอยู่ เออเอาเป็นว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆ แล้วจำเป็นต้องฟาร์มอะไรประมาณนี้ละกันนะคะก็จะมีที่เรา recommend เป็นตรงนี้นะคะ ตรงจุดนี้ ต้น ต้น ต้นไม้ใหญ่ รอบๆต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีจุดบริเวณรอบๆอีกเล็กน้อยนะคะ ซึ่งพอวิ่งฟาร์มแล้วเราก็วิ่งฟาร์มทีเดียวเลย เนาะ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือตรง อ่า วาร์ปนี้นะคุณ วาร์ปเสาและเสาฮิว เสาใหญ่ เสาฮิว เรียก เรียกยังไงดี ก็คือเสาอันนี้นะคะ แล้วก็วาร์ปมา เก็บ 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 แล้วก็วิ่งเก็บรอบดอนไวนารี่ไปหนึ่ง หนึ่งวง <laughs> หนึ่งวนนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่ง อ่า ถ้าสำหรับคนที่มีเวลาเนาะ ก็จะเป็นเรา recommend ตรงที่เป็น dungeon ของประตูแห่งอินทรีอันนี้นะคะ แล้วก็วิ่งเก็บมาเรื่อยๆ แต่เส้นนี้จะวิ่งวิ่งไกลหน่อยนะคะก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องมาวิ่งเก็บเส้นตรงประตูแห่งอินทรีเนาะ ก็เก็บแค่ตรงนี้กับตรง อ่า ดอนไวนารี่นะคะ ก็พอนะคะ เดี๋ยวเส้นทางที่อื่น เดี๋ยวเรา อ่า เดี๋ยวเส้นทางอื่น เดี๋ยวเราจะมีเส้นทางยิบย่อยอีก คือตรงนี้นะคุณ ตรงที่ใกล้จุดฟาร์มแร่นะคะ แต่อันนี้ได้แค่สองตัว ถ้าคุณ ฟาร์มแร่แล้วมีโอกาสวิ่งก็ ก็เก็บ ระหว่างทางได้ คือถ้าไม่ได้จริงจังอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ โอเค งั้นเดี๋ยวเราแวบไปที่จุดแรกกันเลยนะคะ
随分と長いしたな。
มาจุดแรกนะคุณ วาร์ปมาแล้วหันหลังนะคะ คุณจะเห็นน้องๆเขาบินบินอยู่รอบๆเนาะคุณ ส่วนมากเรา เลือกเก็บ เก็บนี้ก่อนได้คุณ แต่ทางซ้ายเขาจะแตกตื่นเนาะคุณ <laughs> คือมันจะแตกตื่นหมดเลยคุณ เหลือคนนี้นะ <laughs> ปกติเราจะเก็บทางด้านซ้ายก่อน แล้วก็จะได้อย่างต่ำก็ สามสี่ คนนะคะ สามสี่ ชิ้น <laughs> ทีนี้พอเก็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณ
お前って本当にせっかちだな。
ถ้าวิ่งอ้อมต้นไม้ทางด้านซ้ายนะคะ ก็วิ่งมาทางนี้ จะมีน้องอยู่อีกคนนึงนะคุณ ไม่ใช่ดี นี่ไงน้องอยู่ตรงนี้เก็บมาเลยครับหนึ่งคนเสร็จแล้วก็วิ่งหันหลัง จะเรียกว่าหันยังไงดี หันซ้ายวนวนไปทาง
お前って本当にせっかちだな。
เกือบด้านหลังเลยอะคุณ จะมีตรงที่เห็นนกกระเรียนตรงนั้นไหมคะ เขากำลังบินลงมา แต่ออกมาทางขวานิดนึงคุณเห็นแร่ดำๆนั่นไหมคุณ นี่วิ่งมานะคะ ทางซ้ายเขาอยู่ทางซ้ายนะคะ เสร็จแล้วหันซ้ายไปทางที่นกกระเรียนเนาะ วิ่งไปเลยคุณ มันจะมีค่ายฮีริชูอยู่ แต่ว่าไม่ต้องไปสนใจค่ายฮีริชูเนาะคุณ วิ่งไปเลยครับ ตรงนี้ ตรงตรงจุดที่เรากำลังจะไปนี้นะคุณต้องมีคิราร่าหรือว่าเอรอยมาด้วยเนาะคุณ
お前って本当にせっかちだな。
เพราะว่าตรงใกล้ๆ Crystalfly เขาจะมีหมูป่าอยู่ค่ะหนึ่งคน แล้วทีนี้ปัญหาคือถ้าหมูป่ารู้ตัววิ่งปุ๊บ น้อง Crystalfly วิ่งเช่นกันนะคุณ โอเค ตรงนี้หมดแล้วนะคะ เราพลาดตรงต้นไม้ใหญ่ไปเสียดายจัง จุดที่สองนะคะ เราแนะนำตรงดอนไบนารี่นี้นะคุณ ดอนไบนารี่ตรงนี้ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าพลาดตรงนี้ไปไม่เป็นไรคุณ มาจุดที่สองดอนไบนารี่วาร์ปออกมาแล้วจะเจอเลยสองคนนะคะ เก็บ เก็บ อ้าว แล้วมีกระโดดลงมาได้อีกคนหนึ่งจริงๆ ถ้ากระโดดเก็บดีๆได้สามคนเลยนะ ทีนี้หันซ้ายนิดนึง จะมีซากตรงนี้อยู่ มีน้องบินอยู่หนึ่งคนนะคะ แล้วก็หันขวาคุณ คุณจะเห็นน้องเขาบินอยู่อีกคนนึง ถ้าจะให้ดีคือ เก็บคนนี้ เสร็จแล้วก็วิ่งไปเก็บคนนู้นต่อเลยคุณ แต่มันไม่ทัน <laughs> เขาบินสูงแล้ว <laughs> อด ถ้าอดก็หันซ้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็วิ่งไปเลยครับ ผ่านต้นแอปเปิลไป ด้านขวานะคุณ
お前って本当にせっかちだな。
แล้วก็ ไปยืนตรงริมริมขอบนะคะ มองตรงเอ่อแผนที่ minimap ประกอบได้นะคุณ คุณจะเห็น ถ้าด้านล่างปกติจะมีหมูป่านะคุณ แล้วก็มี Crystalfly อยู่สองคนนะคะ บินลงไปเก็บคนนึง อีกคนนึงเขาจะบินหนีนะคะ ก็อันนี้ได้นะคุณฝั่งตรงข้ามมีอีกสองคนนะคะ ไล่เขาขึ้นไปด้านด้านบนคุณ นี่ได้อีกสองคน เสร็จแล้วหันขวาเลี้ยวเข้าไปทางดอนไวนารี่นะคะ ไปที่บ้านหลังแรกที่อยู่ทางซ้ายมือนะคุณ ผ่านตรงนี้ไปเลยค่ะ มันมีแดนดีไลออนอยู่ แดนดีไลออนใช้
お前って本当にせっかちだな。
ธาตุลมเนาะ แล้วก็บินลงมาหาหลังคาบ้านหลังแรกให้เจอ <laughs> นี่คุณบ้านหลังแรกอยู่ทางนี้ น้องเขาจะบินอยู่บนหลังคานะคะ บนหลังคานี่จะมีทั้งสามหลังเนาะ มีหลังนี้แล้วก็หันทางซ้ายนิดนึงจะมีหลังต่อไปนะคะ ใช้วิธีปีนแล้วก็เก็บ เสร็จแล้วไปหลังถัดไปนะคะ หันขวานิดนึงเนาะ หลังถัดไปก็อยู่ตรงนี้เลยคุณ ถ้าใครต้องการแครอทก็สามารถเก็บไปได้ <laughs> ด้วยได้นะคะ มีด้านนี้แล้วก็มีด้านหลังบ้านเขาอีกหน่อยนึงเนาะ ทีนี้คนนี้เขาจะอยู่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคุณ เราหันขวาไปหน่อยนึงคุณจะเห็น Crystalfly อยู่อีกอันนึง อีกคนนึง ทางขวานู้นนะคะ ในไร่ เราไปได้เลยนะคุณ ถ้าเกิดว่าวันไหนเขาบินมาใกล้เราเก็บคนเมื่อกี้นี้ คนนี้ตกใจเนาะ เสร็จแล้วเราหันทางซ้ายนะคะ ไปเลยวิ่งตามไร่องุ่นไปนะคุณ จริงๆถ้าสอดสายสายตานิดนึงก็จะสังเกตเห็นน้องเขาบินอยู่ในบริเวณไร่องุ่นเนาะ อันนี้อีกคนนึงตกใจ <laughs> โอ้โหได้พอดี โอเค จากตรงนี้นะคุณ ตรงจุดนี้นะ เอ่อ เป็นหน้าบ้านคุณดีลุกใช่ไหม คุณหันซ้ายนิดนึงเนาะ เสร็จแล้ว ไม่นิดนึงหรอก หันเยอะๆเลยคุณ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือจะมีต้น อ่า ซันเซเทียอยู่ ตรงนี้มีน้อง Crystalfly อยู่สามคนนะคุณ เก็บทุกคนเลย นี่แน่ เขาจะบางทีเขาจะกระจุกรวมอยู่ใกล้ๆกัน วันนี้เขาแบบ อ่า บินห่างแยกออกมากันเนาะ ก็เลย เออ ยากนิดนึงนะคะ ทีนี้ วิ่งกลับไปทางบ้านคุณดีลุกเหมือนเดิมคุณ
お前って本当にせっかち。
อุ้ย ชน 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 แล้วก็วิ่งไปตามไร่องุ่นเนาะคุณ อือหือ ตรงนี้หันซ้ายนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเห็นต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นไหมคะ เอ่อ มันจะอยู่ข้างถนน แล้วก็ คุณ Crystalfly จะอยู่แถวแถวต้นไม้ใหญ่นี้นะคุณ ถ้าวนๆรอบต้นไม้ไม่เห็นคือเขาบินอยู่บนต้นไม้เลยนะคะ ก็เก็บไปเลย เสร็จแล้วก็กลับเข้าไปในไร่องุ่นต่อนะคุณ ก็จะมี Crystalfly อยู่อีกนะคะ เอ่อ ตรงนี้ไม่มี เอานี่ไงมี หนึ่ง แล้วก็วนไปอีกนะคะ หนึ่งรอบเลยคุณ เนี่ยเราวนจนมากลับมาจะเจอบ้านหลัง บ้านหลังแรกที่เราเก็บ <laughs> เก็บ Crystalfly แล้วนะ <laughs> ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วนะคะ โอเค ตรงนี้หมดแล้วนะครับ อุ้ย โอ้โห จุดถัดไปตรงนี้มาถึงประตูแห่งอินทรีนะคะ ออกมาหันขวานะคุณ แล้วก็วิ่งมาเลยนะคะ วิ่งเลียบทาง เอ่อ แนว แนวเขามานิดนึงนะคุณ
お前って本当にせっかちだな。
กระโดดลงมาข้างล่าง จะเห็นน้องเขาอยู่คนนึง แล้วก็ทางซ้ายคุณมองดีๆนะ คุณจะเห็นน้องเขาอีกคนนึง เก็บคนแรก คนที่สอง แตกตื่นเนาะ เพราะฉะนั้น เอ่อ รีบเก็บนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะได้สองคน พอเก็บเรียบร้อยแล้วคุณหันไปทางขวาที่มีถนนนะคะ เสร็จแล้วก็วิ่งข้ามถนนไปเลยครับ พอวิ่งข้ามถนนไป เราก็จะมีน้อง Crystalfly เขาบินบินแยกแยกกันอยู่ประมาณสามคนนะคะ มีตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ต้องเดินลึกเข้าไปอีก เก็บคนนี้คนนี้แตกตื่นเนาะ เก็บคนนี้ต่อคนนั้นแตกตื่นคุณ <laughs> มาแตกตื่นกันเป็นทอดๆพอเก็บเสร็จแล้วอันนี้สามคนนะเขาเออคือในโฮโยแลบเราเห็นสี่คนแต่ว่าอีกคนนึงเรายังหาไม่เคยเจอเลยนะคุณ ทีนี้เราหันไปทางซ้ายนะคะที่มีน้องสลาม แต่ไม่ต้องสนใจน้องสลามนะคุณวิ่งไปเลยครับ จะเจอต้นซันเซนเทียอยู่ก็วิ่งต่อไปเลยคุณ อ่า เราต้องไปจนเจอนี้นะคะที่เป็นหินม่วงๆนี้ที่เป็น electric นะคะ ก็ปีนขึ้นไปนะคุณ เสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปต่อ นี่ไงน้องเขาอยู่คนนึงตรงนี้นะคะ เก็บได้เลยอีกคนนึงจะแตกตื่นนะคุณรีบหน่อย โอเค ตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็หมายถึงเฉพาะตรงนี้เนาะ แต่เรายังไปต่อนะ คือเห็นตรงนั้นไหมคะที่เป็นแท่นของฮิริชูอะคุณ
お前って本当にせっかちだな。
เราต้องบินไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็ปีนขึ้นไปด้านบนตรงเนินด้านบนนะคุณ เพราะฉะนั้นไปเลยครับ เซฟพลังงานไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะสำหรับปีนตรงนี้ จะได้ไม่ต้องไปขึ้นขึ้นลงลงอีกหลายๆรอบเนาะทีนี้พอปีนขึ้นมาแล้ว สิ่งที่มีก็จะตรงนี้จะมีเก็บน้อง Crystalfly สามคนนะ แต่ว่าแยกกันอยู่ ตรงนี้มีเริ่มหนึ่งคน เสร็จแล้วเก็บแล้วหันขวานะคะ ก็จะมีอีกคนนึง อีกคนนึงก็จะอ่าต้องวิ่ง เออตรงนี้ตรงนี้คุณหันซ้ายนิดนึงเมื่อสักครู่นี้จากตรงเมื่อกี้นะ ตรงนี้เก็บแล้วก็วิ่งตรงไปเลยค่ะ ตรงนี้จะมีอีกคนนึงนะคุณ แล้วก็เป็นคนสุดท้ายแล้วครับเรียบร้อยแล้วสำหรับเส้นตรง Mondstadt ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่เส้นของหลี่เย่กันเลยคุณ เส้นตรงหลี่เย่นะคะ ที่เรา recommend นะคะ แบบว่าเออไม่ต้องใช้พลังงานในการวิ่งเยอะอะไรเยอะ ก็จะมีตรงตรงวาร์ปนี้นะคุณ แต่ว่าอ่าต้องใช้ตัวดาบใหญ่นิดนึงเพื่อที่จะทำลายทางเพื่อที่จะไปต่อเนาะ อันนึงนะคะ จุดแรก แล้วก็จุดที่สองคือตรงอ่า dungeon แห่งกุยุนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้อย่างน้อยห้าตัว ส่วนตรงจุดอื่นจริงๆมันก็มีอยู่นะคุณ แต่ว่ามันค่อนข้างกระจัดกระจายกันมาก เราก็เลยไม่ค่อยได้มาวิ่งเก็บเท่าไหร่ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นตรงหลี่เย่นะคุณ อ่าเราจะลงไปเก็บใน Chasm มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำพัดทำเส้นทางแยกนิดนึงเนาะคุณ เดี๋ยวเราไปที่จุดแรกกันเลยค่ะ โอเค จุดแรกนะคะ จุดแรกอยู่ตรงนี้เนาะที่เราชี้บอกไว้ไม่ใช่ตรง dungeon นะคะ warp ออกมาแล้วหันขวานะคุณ หันขวา หันขวาไปเยอะๆเลยจนเห็นต้นเบอร์รี่นะคะ อ่า ตรงนั้นแหละคุณ
お前。
เดิมทีมันจะมีเอ่อเป็น หินขนาดใหญ่ปิดทางอยู่นะคะ ต้องใช้ตัวที่เป็นดาบใหญ่หรือว่าตัวที่เป็นธาตุหินเนาะคุณ ก็พอผ่านเข้ามาแล้วใช่ไหมคุณ จะเห็นน้องน้องเอ่อวิ่งเข้ามาลึกๆเลยค่ะ น้องเขาจะอยู่ในตรงนี้เก็บหนึ่งคน
お前って本当にせっかちだな。
เสร็จแล้วไปต่อนะคุณ จะมีอีกคนนึงนะคะ ตรงนี้อีกสองคนเลยแหละ เก็บแล้วก็เก็บตรงนี้สามคน หมดแล้วนะคุณ เดี๋ยวเราไปอีกจุดครับ อีกจุดคือ dungeon แห่งกุยุนนะคะ ก็พอ warp ออกมาแล้วคุณหันหลังเลยคุณ จะมีอยู่สามตัวนะสามตัวสามคน ตรงนี้แหละคุณเก็บแล้วอาศัยความว่องไวนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาแตกตื่นอย่างรวดเร็วมากนะคะสามคนเรียบร้อยแล้ว หันกลับไปที่ dungeon เนาะคุณเสร็จแล้วมองขวานิดนึง อันนั้นคือมีสี่คนแต่ว่าสี่ห้าคนน่ะ แต่ว่ามันเก็บไม่ได้แล้วคุณ ข้างบนจริงๆมีอีกนะคะ <laughs> แต่เราไม่ได้วิ่งขึ้นไปเก็บเพราะว่าปกติเก็บแค่ห้าห้าคนข้างล่างก็พอแล้วเนาะ เพราะว่าเรารวมกับที่Mondstadtอีกก็ก็พอใช้เหลือเฟือแล้วตรงนี้เจอด้านขวานี่นะคะ วิ่งออกมาเลย วิ่งออกมาแล้วมองทางซ้ายนะคะ จะมีนกอยู่คนนึงแล้วก็มีเอ่ออยู่สองคนเนาะ
お前って本当にせっかちだな。
เราเก็บ เก็บสักคนหนึ่งก่อน นะคุณคนไหนก็ได้ เสร็จแล้วอีกคนหนึ่งก็เก็บด้วย โอเค ครบตรงนี้นะคะห้าตัวเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณอยากไปเก็บเพิ่มเติม แนะนำว่าเป็นปีนแล้วก็บินลงไปเนาะคุณ ตรงนี้หมดแล้วครับ วิตรงนี้เราลืมไปมันมีอีกจุดหนึ่งคุณ มันอยู่ตรงหน้า dungeon หนทางแห่งความสงบนะคะ
お前
หรือว่าคุณจะใช้ warp ข้างบนหรือ warp ตรงไหนก็ได้เนาะคุณ
のサボることがあるもん。
ตรงนี้ warp ออกมาแล้ววิ่งออกมาเลยคุณ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งตรงไป ตรงไปอีก ตรงไปเรื่อยๆ ตรง ตรง ไปเลย ตรงนี้แล้วก็กระโดดกระโดดลงไปนะคุณ save พลังงานไว้นิดนึงนะคะ ก็จะมีน้อง Crystalfly อยู่ในบริเวณรอบๆนี้ เอ๊ะข้างนอกฝนมันตกเหรอ โอ้โห คุณถ้าฝนมันตกคือน้องเขาแตกตื่นเนาะ <laughs> นี่น้องเขาแตกตื่นยังคุณ น้องเขายังไม่แตกตื่นนะคุณ ก็วิ่งแล้วก็หา ค่อยๆหาเก็บมาเรื่อยๆเลยนะคุณ มีประมาณ สี่ห้า ตัวนะคะ อันนี้แสดงว่าข้างนอกมันเหมือนเออบรรยากาศมันฝนตก พอฝนตกแล้วน้องเขาบินหนีหมดเลยคุณ โอ้โห ขนาดมัน
お前って本当にせっかちだな。
ตกข้างนอกแต่ข้างในถ้ำเนาะ โอเค เอาเป็นว่า mark จุดไว้ว่าสำหรับคนที่จะวิ่งมาเก็บละกันเนาะคุณ ถัดไปเป็นในพื้นที่ Chasm นะคะ พื้นที่ Chasm อ่า ที่เราไปบ่อยๆ ก็จะมีตรงใกล้ๆบอสตรงนี้นะคุณ วาร์ปออกมาได้เลยนะคะ Chasm เรามาเก็บก็มีเก็บจุดเดียวเนี่ยแหละคุณ <laughs> พอวาร์ปออกมาแล้วจะมีCrystalfly บินกันอยู่สามคนนะคุณ ก็ เลือกเลือกเอาว่าจะเก็บยังไงดี <laughs> เราชอบเก็บแล้วเราก็วาร์ปออกนะคุณ พอวาร์ปออกแล้วเขาจะจะเสมือนว่าไม่ได้แตกตื่น อันนี้เขาด้านบนอันนั้นเขาไกลไปแล้ว เก็บเสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าเลี้ยวมาทางซ้ายจะมีอีกสองสามคน อยู่ตรงนี้เนาะคุณ
風だ。
ก็สามารถเก็บไปได้เช่นกันนะครับ โอเค เก็บไปเสร็จแล้ววิ่งต่ออีกสักนิดนึง จะเจอแร่นะคุณ ถ้า ถ้าเข้ามาตรงนี้ทางซ้ายของแร่นี่จะมีCrystalfly อีก สองสาม คน ก็เก็บคนที่อยู่ใกล้ <laughs> เนาะคุณ คนที่อยู่ไกลเก็บไม่ไหวก็ ก็ผ่านไปก่อนเนาะคุณ ตรงนี้สามารถมาฟาร์มแร่ได้นะครับ
お前ってほ
ทีนี้เรามาในส่วนของ Sumeru นะคะ ถ้าอ่าเราเราข้ามอินาซึมะไปก่อนแล้วกันนะคุณ อินาซึมะมีจริงๆมีที่เก็บนะคะ แต่ว่าเขากระจุกอยู่รวมกันมากเกินไปหน่อย เราเลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปเก็บ ตรงนี้ขอ อ่าเลคเชอร์โดยรวมละกันก็จะมีจุดตรงนี้ที่วาร์ปมาและมีสองคนทันทีเก็บได้ จุดตรงนี้วาร์ปมามีสองคนทันทีเก็บได้นะคะ จุดตรงนี้วาร์ปมาต้องรอนิดนึงมีอยู่สี่คนอาจจะเก็บได้มากสุดสองหรือสามคน ถ้าวิ่งต่อไปก็อาจจะมีเก็บได้อีกสักสามคน สามชิ้นนะคุณ มาเรามาที่วาร์ปแรกนะคะ วาร์ปแรกก็จะมี เอาแล้วเขาแตกตื่นเขาตกใจอะไรเนี่ยคุณแป๊บนึงนะทำไมเขาถึงตกใจอะเราใส่เหย่าๆไว้อะโอเค วาร์ปมาแล้วมีสองคนนะคะ หันมามองทั่วๆเลยคุณเก็บคนแรกคนที่สองอุ้ยมีคนที่สามด้วยเหรอ <laughs> ปกติเจอสองคน แสดงว่าคนที่สามเขาบินหนีเราตลอดเลยคุณ จุดถัดไปเป็นวาร์ปหน้าเมืองนะคุณ วาร์ปมาแล้วหันหลังเช่นกันนะคุณ ก็จะมีอยู่สองคนนะคะ วาร์ปนี้ไม่ต้องกลัวว่าเราจะกดเสาวาร์ปเนาะ เพราะฉะนั้นเก็บได้เลยนะคุณ ทีนี้จุดตรงนี้นะคะ พอวาร์ปออกมาแล้วจุดตรงนี้เนาะ วาร์ปออกมาแล้วต้องหันดูรอบๆนิดนึง เขาจะบินอยู่สูงแล้วค่อยๆบินลงมานะคะ เนี่ยเขาอยู่บนหัวเรา เดี๋ยวเขาค่อยๆบินลงมาเนาะคุณ ก็อาจจะต้องใช้เวลารอสักครู่หนึ่ง แล้วก็เอ เออ มีคนนี้คนนั้นแล้วก็คนนู้นพอเก็บคนนึงใช่ไหมคุณ คนที่เหลือแตกตื่นเนาะ <laughs> เนี่ยเราเก็บได้ทีละหนึ่งคนทุกทีเลยโอ้ย
お前って本当にせっかちだな。
โอเค งั้นช่างเขาละกันคุณ ทีนี้เราตั้งเอ่อหันไปทางทิศเหนือนะคะ ตรงไปจะเห็นบ้านหลังหนึ่งนะคุณ คือมีเสาเอ่อเสาธาตุไม้ด้วยนะคะ Crystalfly อยู่ตรงบริเวณรากไม้ตรงนี้เนาะคุณ ถ้าจะให้ดีก็เก็บโดยที่โจรไม่ทันสังเกตเห็นเรา จะดีที่สุดนะคะ เพราะถ้าโจรสังเกตเห็นเราเขา เขาแตกตื่นแล้วทำไมมีน้องอยู่คนเดียวอ่ะ อ๋ออีกคนอยู่ทางนู้น
お前って本当にせっかちだな。
โอเคไม่ได้อีกคนนึงแล้วอ่ะคุณ เขาแตกตื่น <laughs> ถ้าอย่างนี้เรา ขึ้นไปข้างบนต่อนะคะ เซฟพลังงานไว้สักเล็กน้อยนะคุณ เพราะว่าเขาอยู่แถวใกล้ๆแถวนี้เลยนะคุณ เก็บคนนี้หนึ่ง มีสามคนเนาะ สามสี่คน เก็บคนนี้หนึ่ง คนนี้สอง คนที่เหลือแตกตื่นเนาะคุณ ไม่ทันแล้วนะคะ คนนั้นยังอยู่ โอเค เราได้สามคนตรงนี้เนาะ วิมีคนนั้นอีกคนนึงเหรอ โอ้โห ไม่ทัน อดเลย Sumeru จบไปแล้วนะคุณ โซนอินาซึมะก็จะมีตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้คุณที่เยอะๆนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ถ้าคุณวาร์ปขึ้นมาแล้วก็มีโซนให้เก็บเก็บให้เก็บเหมือนกันนะคุณ ถ้าเกิดว่าอ่าวิ่ง เออชอบวิ่งตรงแถวนี้เนาะ ก็จุดแรกนะคะ จุดแรกว่ามาหันหลังคุณจะอยู่กันสามคนนะคะ ใช้ความไวนิดนึงเนาะ เก็บเก็บเก็บ เอ้า <laughs> อด <laughs> ได้สองคน ไม่เป็นไรคุณ จุดถัดไปอันนี้วาร์ปมาแล้วเราต้องหันหลังแล้วบินลงไปนะคุณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะบินแล้วก็ตัดภาพไปตรงจุดที่มันมีอยู่เนาะ มันเป็นจุดฟาร์มแร่ด้วยแหละคุณ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการตีดาบหรือว่าอาวุธที่เป็นของเมืองอินาซึมะอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้แร่ชนิดนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณแวบมาแล้วก็ถือโอกาสฟาร์มแร่ไปด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่เน้นใช้ดาบ craft สายฟรีอะค่ะ โอเค ใกล้แล้วคุณ ตรงนั้นเลยครับ ที่มีเอ่อแร่ม่วงอยู่เยอะๆเนาะคุณ ตรงนี้ เก็บพยายามหามุมแล้วก็เก็บให้ได้มากที่สุด แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลยค่ะ <laughs> เอาจริง อันนี้ก็เราใช้วิธีไล่เขาขึ้นมาตรงนี้เนาะคุณก็อาจจะได้เยอะนิดนึงนะคะ เออ นี่ พลาดไปหนึ่งคนเนาะ แล้วก็พอไล่เขาเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะระเบิดแร่ <laughs> เออก็แล้วแต่สะดวกเนาะคุณ มาวนที่มาจุด มาวนที่มา มาจุดถัดมานะคะ วาร์ปออกมาแล้วหันซ้ายนิดนึงเนาะคุณ ก็วิ่งตามขึ้นไปด้านบนนี้นะคะ วิ่งขึ้นไปด้านบนตรงนี้จะมี quest ด้วยนะของอินาซึมะนะคุณ คุณสามารถแบบว่าเก็บเก็บ quest ได้ ระวังน้องหมูแตกตื่นนิดนึงนะคุณ วิ่งขึ้นมาเลยครับเขาจะเป็นทุ่งดอกไม้นะคะแล้วก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะ
お前って本当にせっかちだな。
แต่ไม่รู้ว่า <laughs> เก็บได้เท่าไหร่ เรารอบรอบที่แล้วเรามาก็เก็บได้ เนี่ยเขาจะวิ่งวิ่งวนๆอยู่นะคุณ ใช้น้องซายุแล้วก็ เออเข้าไปใกล้ๆได้ไหม แตกตื่นหมดเลยคุณ <laughs> แตกตื่นหมดเลยครับ <laughs> ได้สองคน <laughs> เสียใจ มีตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอ่อ มีฟาร์มอันนี้ได้ด้วยนะ โอบิโอนิคาบุโตะนะคะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วเนาะคุณสำหรับ อ่า ฟาร์มสำหรับ เจ้าสิ่งนี้เนาะคุณ Crystal Core นะคะ เอ๊ะ ตอนแรกมีเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเราขอแวะไปดูสักครู่หนึ่งเนาะคุณ โอ้โห ตอนแรกมี สองเก้าสองห้า นะคุณ ปัจจุบันมี สองเก้าเก้าสี่ นะ โอ้โห โอ้ my god ก็ถือว่าถ้าวิ่งทั้งหมดรอบหนึ่งก็เยอะอยู่นะคุณ จริงๆมันใช้เราใช้แค่อันเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับมันจะมีอย่างอื่นที่น่าจะต้องใช้อยู่เนาะคุณ รู้สึกว่าจะเป็นการใช้คราฟสร้างกระเป๋าหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ กระเป๋าอาหารเดี๋ยวขออนุญาตมาดูสักครู่หนึ่งนะคะ ไม่ใช่อันนี้ดิ <laughs> อ๋อ ก็จะมีสร้างสิ่งนี้นะคุณที่เป็นเตาทำอาหารแบบพกพานะคะ ส่วนอย่างอื่นอันนี้ไม่ต้องใช้ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ มีแค่เตาทำอาหารพกพาเฉยๆเนาะคุณ ส่วนอย่างอื่นแทบจะไม่ต้องใช้เลยนะคะ ก็จะ เอ่อ เนื่องจากว่าเป็นร้านตีเหล็กก็จะทำแร่อยู่แล้วเนาะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากเนาะคุณ สำหรับการเก็บCrystalflyก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เลือกเส้นทางที่ชอบเลยนะคุณตามสะดวกเลยค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะมีเส้นทางอื่นในใจอยู่แล้ว แต่สำหรับของเราจริงๆ ถ้าตอนแรกนะ ตรงต้นไม้ใหญ่แบบไม่ ไม่ไปเก็บตัวนั้น แล้วตัวทำตัวอื่นแตกตื่นนะ น่าจะได้เยอะกว่านี้ <laughs> ก็ แต่ละคนก็มีเทคนิคการเก็บของตัวเองการฟาร์มของของตัวเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางหนึ่งเผื่อคนอื่นที่ เอ่อ ไปเปิดโฮโยแลบแล้วงงๆว่าจะเก็บยังไงดี <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ จุดสุดท้ายจุดที่มีเยอะสุดของเราก็เป็นตรงเมืองมอนอยู่ดีเนาะคุณ แต่ถ้าแร่เยอะก็ต้องเป็นเมืองเมืองสอง ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปมีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ ถ้าตรงไหนที่เราเอ่อตกหล่นอะไรไปสามารถเสริมได้ ถ้าจะได้เป็นข้อมูลให้คนอื่นรู้ด้วย ช่วยแบ่งปันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ดูมาจนถึงตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
騎士団の仲間たち。